คุณรู้หรือไม่ สปป.ลาว มีสถานที่ที่สวยงามและน่าไปอีกหนึ่งที่ ถ้าคุณยังไม่รู้สละเวลาสักครู่ แล้วไปดูคลิปนี้กัน ใช่แล้วครับ ที่นี่เมืองชัยสมบูรณ์ประเทศลาว ที่นี่ธรรมชาติสวยงาม อากาศบริสุทธิ์ ภูหัวโล้นที่ไม่โล้น นิคกี้อยากจะชวนให้ทุกคนมาลองสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วคุณจะติดใจธรรมชาติของประเทศลาว สนใจติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หากรวมกันได้ 8 ท่านขึ้นไป สามารถเลือกวันเดินทางได้เอง หรือใครสนใจจอยกรุ๊ปสามารถติดตามความเคลื่อนไหวทางหน้าเพจรัตนนันท์ทราเวลได้เช่นกันครับ แล้วพบกัน ขอบพระคุณครับ